โหหน่อยดิ ไปนั่นแล้วเด็ก
เดี๋ยวฉันไปเอาลังเหล้ากับลังเบียร์รับมาก่อน
โหจบไปเลย <laughs> ยังไงเนี่ยปิดเลย ระวังเด็กๆตกนะจับดีๆนะ จอดก่อน <laughs> บรรยากาศงานก็เข้ามาถึงงานนะครับ งานก็คนค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็กลับกันค่อนข้างเยอะนะครับ แต่งงาน ขันหมากครับขันหมากขึ้นบ้านแล้วนะครับ แสดงนะครับ ดูสตางค์เด้อแม่เจ้าสาว <laughs> มาเป็นแขกนี่แหละ ก็ทำขายให้เขา ขายให้เขาเลยได้ดู มาเถอะ ขายให้เขานี่แหละขายฟรี ขายฟรีให้เขาดูในยูทูบ ไม่ใช่ขายฟรี งานนี้ไม่เอาตังค์ <laughs> เอาไล่
ละลายไปหมดแล้ว
ละลายหมดแล้วไง <laughs> เดี๋ยวไป มันง่ายดีไม่มีวิธีเยอะดี ขอบคุณครับแค่นั้นแหละ
เพลงแม่พวงมะนาวจ้า
นั่นดีกว่าตอนนี้แรง เขาเล่นกันเขาเล่นกันอยู่เขาเล่นกันอยู่ ขอบคุณครับ ก็ต้องไปถ่ายอยู่ดีแหละช็อตเด็ดๆเงี้ยเดี๋ยวไปอีกแล้ว
มะนาวน้องเป็นสาวบ้านอยู่ไกลเหลือตา
นี่ เดี๋ยวผมมาอีกแป๊บนึงไปนั่งด้วย
มา คิดถึงพี่จึงได้มา พอรักน้องยังเดินมา แต่ไกล โอ้ มะนาวเจ้าเชื่อหรือเปล่าพี่ไม่เคยรักใคร มนต์น้ำห้ามดงพงไพร ขยับจังหวะนะครับในช่วงแรกๆนี้กับทีมงานกันแล้วกันนะครับ
ไปกันส่วนเดียวเลยหนูจำไว้
บอกแล้วอย่าแต่งอยู่ดีๆแล้ว
ประหยัดไปนานเลยเนี่ยมันต้องซื้อ
นะครับประหยัดครับประหยัดครับ
รักกันยืนยาวนะ
ครับ
มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย
นะครับเฮฮาปาร์ตี้กันไปตามภาษาเพื่อนฝูงนะครับ แล้วก็ มีบรรยากาศ ผูกข้อไม้ข้อมือนะครับน้องนิเขานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ของมันต้องใช้ครับน้องๆเขาว่า
ต้องใช้ทั้งนั้น ของจำเป็นนั่นน่ะ มาขอเลย มันจำเป็นเลยเหรอได้เหรอ
กะละมังอะไร ทีหลังครับ จะบอกแฟบอยู่ไหนครับงานนี้จะรู้ว่านรกมีจริงครับ
ไม่หรอพี่จะเอากะละมังมามันใหญ่ไป
โอ้มันใหญ่
เพื่อนเพื่อนเขาแกล้งเจ้าบ่าว ก็ประมาณนี้นะครับ
ก็คุมไม่ดีมันโพเลกาเมนเลยนะไอ้เนี่ยตัวจี๊ดเลย คุมมันให้ได้
ตายแล้
อยู่กันนาน
ว ตายแล้ว งานนี้จะเหลือ
ๆผมไม่อยู่
จะเหลือไม่เหลือ
ไปจริงๆนะเนี่ยชอบไป
เอาแล้ว จะเหลือน้องเรา
สู้ๆไอ้น้อง
นะ
ชีวิตนี้ต้องสู้
นะจะรู้ว่านรกเป็นจริง
สู้กาเมนเรา กาเมนของเรา
นรกมีจริง เอาละครับ บ่าวสาว
กาเมนยังรออยู่
เอาเรียบร้อยยังเดี๋ยวลุงจะเข้าไป นั่นแหละกันแล้ว นานมีการคาบกันด้วยนาน เอ๊ยยังไม่มีเซอร์ไพรส์เจ้าบ่าวเจ้าสาวหอมมาเลยเนี่ย อ้าวเจ้าไหน
ไม่รู้ ผมพูด
เหมือนกันเลยเนี่ยต้องผูกสาวๆก่อน เห็นเขาผูกสาวๆก่อนทำไมเขาจะผูกสาวๆก่อน ทำไมเขาต้องผูกสาวๆก่อน
เราต้องผูกเจ้าสาวก่อนแล้วพาเจ้าบ่าว
อ๋อ
นั่น นั่นแหละ เราผูกเอาเพื่อนสะใภ้เราไว้ก่อน
ไม่รู้แล้วทำไมบอกไม่รู้จริงๆเนี่ย
คบกันมาตั้งนาน เดี๋ยวคืนนี้เขาลืมแล้วหมด <laughs> เมียใช้หมดเมียเป็นใหญ่ <laughs> สู้ๆนั่นออกจากนี้ ต่อจากนี้ต้องสู้แล้ว
มันยังไงหนักสิ เยอะจัด
นิดเดียวเอง
ล้างไม่ไหวแต่ว่า
เอาอีกหน่อยเอาอีกหน่อยไหม
เอากระมังไม่กวาดเลยเหรอ
เอาตังค์เลยไปซื้อกระมังกับแฟบนะ ที่ให้เนี่ย
แหมเราก็เลยว่าฝากเขาสองก้อนนะ
จัดไปครับกระมังครับงานนี้
มาแล้วกระ
เอาแล้วไม่เหลือครับ เสร็จครับกระมังซักผ้ามาพร้อมครับ งานนี้ครับ
โอ้ยเฟิร์สจิ๊บหาย
ก็พิธีผูกข้อไม้ข้อมือคู่บ่าวสาวนะครับ น้อง เอาละอย่างเดียวอารมณ์ดีเจ้าบ่าว นั่นแหละ เดี๋ยวจะเครียด เอา นั่นแหละ
อย่
ตายเลย
าไปทิ้งอย่าไปขว้างนะ
ตายเลยจะใช้หมดหรือเปล่าเนี่ยเจ้าบ่าว
คันทั้งนั้นเลยนะ
ตายเลยทีเนี้ย ตายเลยแฟบแล้ว
หรือต้องให้กวาดมา
แฟบกระมังได้ยัง เอาตายงานเนี้ย
ของมันต้องใช้
เอาตายแล้วงานเนี้ยตายแล้วงานเนี้ย
จำเป็นทุกชิ้นเลยนะ
เจ้าบ่าวแล้วครับเจองานหนักแล้วครับงานนี้ครับผม
ดีดี
โอ้เพื่อนบ่าวครับผม โอ้ยตายเอาโชว์หน่อยดิเพื่อนบ่าวเพื่อนบ่าวโชว์หน่อยดิ เจองานหนักครับเพื่อนบ่าวแล้วครับโอ้โหงานนี้ครับเสร็จครับ
ครับ
ครับอย่าบอกนะครับ
มีไม่ต้องห่วง
เอาอีกแล้วครับวันนี้เป็นบะเป็นเจ้าครับพรุ่งนี้ ไอ้พรุ่งนี้เราเป็นบ่าวครับแต่